พี่ฝนพี่ฝนเดี๋ยวช่วยไปพาคุณหมูลงมาข้างล่างทีนะ
พาคุณหมูลงมาข้างล่างอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านคุณหมูด้านหลังเนี่ย
ดีจังเลยนะแบบนี้เราก็จะมีคุณหมูลงมาอยู่ข้างล่างเป็นเพื่อนกัน
แล้วไปไหนอะนะ
ไปตามคุณหมูไง
ไม่ได้ไปทางนั้นสักหน่อย
ทำไมอ่ะทางออกไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ
ก็อยู่แถวนี้นี่แหละแต่วิ่งไปไหนเนี่ย
หาทางออก
มาทางนี้มาทางนี้
แย่แล้ว ทางออกหายไป
ไม่ได้หายไปสักหน่อยมาทางนี้จะมีบันไดขึ้น
บันไดอยู่ฝั่งไหนนะ
ฝั่งทางซ้ายมือแล้วก็ตามพี่เอกขึ้นมาได้เลยพี่ฝน
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพาคุณไก่ลงไปด้วยดีกว่านะ
คุณไก่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่แต่ก่อนอื่นพาคุณหมูลงไปก่อนพี่ฝน
ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้มีเพื่อนๆอยู่กันเยอะๆนะ
ว่าแต่ว่าคุณไก่นี่จะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันคุณหมูอยู่นี่พี่ฝนไปไหนเนี่ย
หาทางเข้าไม่เจอแล้วที่สำคัญนะคุณหมูเขาชอบกินมันฝรั่งพี่ฝนก็เลยจะมาขุดมันฝรั่งก่อนนะ
แต่ว่าข้างในนี่ก็มีอยู่นะ ทางนี้ทางนี้
ทางเข้าทางไหนอ่ะ
หน้าบ้านเราไง
หน้าบ้านเหรอ
ใช่ไปเข้าทางหน้าบ้านทางเดียวแล้ว
ไปไกลจังเลยวันหลังจะต้องทำประตูแล้วล่ะ
ทำประตูตรงนี้งั้นเหรอ
ทำประตูใกล้ๆกับที่อยู่ของคุณหมูคุณไก่นะ
ก็เดี๋ยวเราลงไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วไม่ใช่หรอ
จริงด้วยแฮะแล้วคุณพึ่งเราจะพาลงไปด้วยได้หรือเปล่า
อยู่ได้หรือเปล่าล่ะคุณพึ่งอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเรามีดอกไม้เยอะๆก็อาจจะอยู่ได้ละมั้ง
ต้องลองดูนะเอาดอกไม้ลงไปข้างล่างงั้นเหรอไม่เคยคิดเลยนะเนี่ย
มาแล้ว
ไปเลยคุณหมู
คุณหมูตามพี่ฝนมานั่นเดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาคุณหมูลงไปอยู่ที่ชั้นใต้ดิน
เอาละ ทางนี้เลยทางนี้เลยเดี๋ยวพี่เอกนำทางให้
สร้างบ้านอยู่ที่ชั้นใต้ดินรับรองได้เลยว่าจะต้องปลอดภัยจาก monster
ไม่มี monster แล้วก็ไม่มีใครมาทำร้ายด้วยอยู่ที่นี่เลยนะ ลงมาได้เลยพี่ฝน
กำลังลงไป
หรือว่าทางจะแคบเกินไปนะเนี่ย
มากันหลายคนก็จะต้องระมัดระวังให้ดีนะ
เอาละเข้าไปได้แล้ว โบ้นายหลบหน่อย
มาแล้ว
บู
เข้ามาแล้วแต่เข้ามาไม่หมด
ทำไมอ่ะ
เข้ามาไม่ได้นะ
อ๋อเขาเบียดกันทางแคบเกินไปต้องให้เขาเดินเข้าไปทีละคน
มาเร็วเข้ามาทางนี้เร็วเข้า
จะทำยังไงให้เขาเดินเข้าไปทีละคนได้เนี่ย
เดี๋ยวเดินไปใหม่
เอาเดินไปใหม่แล้วก็เดินเข้าไปใหม่
เดินไปใหม่
เอาเข้าไปเลย
ตามมาเร็วเข้าค่ะ
อ้าวคราวนี้เลยเข้าได้แค่คนเดียวเลย
แย่แล้วทำไงดีหรือว่าเราอาจจะต้องขยายประตูหน้าบ้านใหม่หรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกพี่ฝนเดี๋ยวเขาก็เข้าไปได้ใจเย็นๆนะ
นี่ไงนี่ไงคุณหมูเขากำลังเข้ามาแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้ามาได้เลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เพจจะปิดประตูหน้าก่อน
นี่ไงตอนนี้พี่ฝนก็มีคุณหมูอยู่เป็นเพื่อนแล้วที่สำคัญเขากินอาหารกันอร่อยมากเลย
เหมือนจะมีคุณหมูตัวเล็กเพิ่มขึ้นอีกนะเนี่ย
ดีจังเลย
พี่ฝนจะออกมาได้ไหมเนี่ย
ออกไปไม่ได้
ออกไปไม่ได้เหรอเขายืนขวางกันอยู่พี่ฝนต้องเข้าไปด้านในก่อน
นี่ไงมาได้แล้ว
ออกมาได้เลย
เดี๋ยวพี่ฝนจะต้องหาเขาเรียกว่าอะไรนะมันฝรั่งมาปลูกข้างในก่อนดีกว่า
มันฝรั่งปลูกข้างในแต่ว่าจะปลูกตรงไหนอ่ะ
ปลูกพื้นที่ใกล้ๆที่คุณหมูอยู่ไงเขาจะได้หากินเป็นอาหารได้ง่ายๆไง
ก็จริงนะงั้นเดี๋ยวพี่เอกจะทำตรงนี้ก่อนบ้านคุณไก่
บ้านคุณไก่จะต้องกว้างๆหน่อยนะเพราะว่าคุณไก่มีกันเยอะนะ
ได้อยู่พี่ฝนแล้วก็ต้องมีความสูงพอสมควรเพราะว่าคุณไก่เขาจะชอบบินบินด้วยนะ
ใช่แล้วก็จะต้องมีทุ่งหญ้ามีฟางข้าวอร่อยอร่อยให้เขากินนะ
กรณีทุ่งหญ้าพี่เอกคิดว่าไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าไม่สามารถเอามาวางได้นะ
ไม่ได้หรอกต้องมีทุ่งหญ้าอย่างน้อยก็จะต้องมีดอกไม้เมล็ดพืชให้เขากินน่ะ
แต่ว่าดินติดหญ้าวางไม่ได้นี่นา
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนปลูกข้าว
ปลูกข้าวลงไปในเนี่ยเหรอ
ใช่
แต่เรามีต้นข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ
มีต้นข้าวแต่เดี๋ยวพี่ฝนปลูกข้าวให้กับเขาด้วยไง
ถ้าอย่างนั้นก็ปลูกไปแล้วกันเดี๋ยวพี่เอกจะต้องขุดลงไปบนพื้นข้างล่างด้วยพี่ฝนไปพาคุณไก่ออกมาได้เลย
พาคุณไก่ลงมานะ
เดี๋ยวพี่เอกขุดตรงนี้แล้วก็จะวางก้อนดินไว้ให้แล้วก็จะต้องมีน้ำอย่างน้อย1บล็อกใช่ไหม
ทำไมแล้วไม่ทำน้ำที่เขาแบบว่าไม่มีวันหมดได้ไหมเขาเรียกว่าน้ำอันนั้นเหรอ
อ๋อลืมไปเลยว่าทำได้ด้วยนี่นา งั้นเดี๋ยวพี่เอกก็จะเอาก้อนดินที่มีอยู่วางไว้ก่อน แบบนี้ ฮ่า มืดไปหน่อยนะเนี่ย
ปักไฟก่อนเร็วเข้า
ไฟในตัวของพี่เอกตอนนี้ไม่มีเลยอ่ะ เอาละวางตรงนี้ลงไปก้อนดินหมดแล้ว
ก้อนดินหมดแล้วไม่เป็นไรด้านบนมีอีกเยอะ
รู้ว่าข้างบนมีอีกเยอะพี่ฝนพาคุณไก่มายัง
กำลังจะพาไป
เหมือนกำลังจะมืดเลยอ่ะ
นี่ไงมาแล้ว
อ๋อมาแล้วดีจังเลยนะ
มากันทั้งครอบครัวแหละ
เดี๋ยวพี่เอกจะตักหน้าดินตรงนี้ไปใช้ก่อนแล้วกัน นี่ตรงนี้ ดูแล้วรู้สึกว่ายังมีดินเหลืออีกเยอะมากๆเลยนะ
นี่ไงนี่ไงคุณไก่เขากำลังลงไปด้านล่างไปใช้ชีวิตใต้ดินเป็นครอบครัวเดียวกัน
แล้วจะทำยังไงให้ก้อนดินที่ติดหญ้าลงไปด้วยได้เนี่ยพี่ฝน
เราอาจจะต้องปลูกลงไปให้เขาต่อลงไปเรื่อยๆก่อนเปล่า
โอ้โห <laughs> วันไหนจะเสร็จเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรเรามีเวลาเหลือเฟือ
เข้าใจเรื่องเวลาเหลือเฟือนะเดี๋ยวพี่เอกลองดูก่อนว่าจะทำยังไงได้นะพี่ฝนนะ ได้ดินมาจำนวนหนึ่งแล้ว
มาแล้วตอนนี้คุณไก่ลงมาแล้ว
ตรงนี้ทำอะไรดีเนี่ย ทำไมลงไม่ได้อะอ๋อ แคบเกินไปหน่อยนะเนี่ย
ทางลงมาข้างล่างบ้านชั้นใต้ดินแคบเกินไปเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเพิ่มบันได
พี่ฝน
ว่ายังไงเหรอ
พี่ฝนมีไฟอยู่แถวนี้ไหม
มีไฟอยู่ตรงที่เราปลูกข้าวนี่ไงเยอะแยะเลย
ถ้างั้นเอามาปักสักดวงหนึ่งก่อนดีกว่ามืดไปหมดแล้วเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะ
งั้นจะขุดเท่าที่มองเห็นก่อนแล้วกันนะ เราก็จะมีหมูมีไก่อยู่ฝั่งนี้ ส่วน
คุณวัวกับคุณแกะ
แกะ คุณแกะ เดี๋ยวเราจะต้องไปพาคุณแกะมาใหม่ ส่วนคุณวัวนั้นเดี๋ยวเราพาลงมาได้เลย
แต่ว่าเราอาจจะต้องขยายบ้านให้กว้างกว่านี้นะดูแคบไปหน่อย
เดี๋ยวค่อยขุดขยายเพิ่มก็ได้พี่ฝน เราค่อยๆทำเป็นโซนไปนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะมาอาศัยอยู่ชั้นใต้ดินแบบนี้ได้นะ
ก็จริงอะนะ เอาอันนี้ไปสักดวงแล้วกันนะ ตรงนี้ไม่น่าจะมืดมาก มาแล้ว อ้าว ปักไฟแล้วเหรอ
ปักไฟแล้ว
นี่ๆ งั้นเดี๋ยวเพจปักตรงนี้ด้วย สว่างขึ้นยังอะ
สว่างขึ้นมาเยอะแล้วแต่น่าจะยังไม่พอ
ต้องมีพื้นที่ด้านบนสูงๆหน่อย เขาจะได้บินได้ คราวนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะ พวกที่อยู่ในนี้ก็จะไม่มีใครเป็นอะไรเลยถูกเปล่า
ใช่
ซอมบี้ก็จัดการไม่ได้
ซอมบี้สเกลตันแล้วก็ คุณโครงกระดูก
แม้แต่พวกหมาป่าก็เข้ามาจัดการไก่กับแกะในนี้ไม่ได้ด้วยนะพี่ฝนนะ
เพราะเราจะมีประตูบ้านปิดเลย
เราจะปิดตั้งแต่ข้างนอกเลย แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ปิดด้านนอก เราจะปิดด้านในนี่ก่อน ได้แล้ว ขอไปตักน้ำก่อนนะ
ถังน้ำพี่ฝนให้ไปหรือยังอ่ะ
ยังเอามาด้วย
นี่ไงเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะหาก่อนอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะไปตักน้ำมาใส่นะพี่ฝน
ตักน้ำมาใส่ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะพาคุณไก่เข้าบ้าน
แล้วก็ตรงนี้จะทำประตูยังไงดีพี่เอกยังไม่มีประตูนี่นะ
ประตูเหรอ
งั้นเราใช้รั้วกันไว้ก่อนดีกว่า
ประตูจากด้านบนไง
ประตูจากด้านบนก็ใช่นะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอกต้องไปทำขึ้นมาใหม่ด้วย ถ้าปิดไปพี่ฝนก็จะออกไม่ได้ พี่ฝนออกมาก่อนไหม
ให้พี่ฝนออกไปแล้วคุณไก่ก็ตามอ่ะ
งั้น อ้าว ทำไมเขาตามอ่ะ
เพราะนี่ไงคุณไก่ตาม
พี่ฝนจะต้องพาเขาเข้าไปข้างในก่อน
คุณไก่มาทางนี้แล้วเข้า
เข้าไปข้างในเลยนั่นแหละ
เข้ามาแล้ว
แล้วพี่ฝนก็ออกมาตอนนั้นแหละ
เหมียว
อ้าว ลอล่า
ลอล่าตามเข้ามาด้วย
ปิดไว้ก่อนนะ นี่ แล้วก็มาขุดทรายข้างบนนี้ เพจจะทำเป็นกระจกเพื่อความสวยงาม
กระจกเหรอ
มองข้างนอกก็จะเห็นคุณไก่อยู่ด้านในด้วยไม่รบกวนเขานะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
เอาละตอนนี้ขุดมาได้เยอะแล้ว
หลังจากนั้นเราก็จะนำไปหลอม
พอไปหลอมแล้วก็จะได้แก้ว
ได้แก้วมา
ได้แก้วมาแล้วเราก็จะทำกระจกล้อมเอาไว้ แล้วก็ถ้าพาคุณผึ้งลงไปข้างล่างก็ต้องใช้แก้วจำนวนเยอะอีกเหมือนกันนะ
ดูท่าทางคุณผึ้งน่าจะพาลงไปยากนะเนี่ย
ต้องลองดูนะพี่ฝน แต่ว่าบันไดแคบๆจะพาเขาลงไปได้หรือเปล่าเนี่ย
เราอาจจะต้องปรับปรุงบ้านเพิ่มเติมแล้วก็ขยายบ้านชั้นใต้ดินให้กว้างๆกว่านี้นะ
จริงด้วย ถ้าไม่ขยายบ้านชั้นใต้ดินก็ลงไปอยู่ไม่ได้อะนะ
เร็วเข้าตอนนี้ฝนกำลังจะตกหนักแล้ว
จริงอะ
จริง
น้ำคงไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ท่วมหรอก
ถ้าน้ำท่วมชั้นใต้ดินก็จะอยู่ลำบากสิ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าสมมุติว่าเราปิดชั้นใต้ดินไปแล้วน้ำก็ท่วมเข้ามาไม่ได้
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าป่านนี้คุณหมูกับคุณไก่เขาหิวข้าวแย่แล้วล่ะ
ตอนนี้พี่เอกหลอมกระจกอยู่ ต้องมีกระจกพอสมควรถึงจะลงไปได้นะพี่ฝนนะ งั้นทำประตูเพิ่มเลยดีไหม
เก็บประตูจากด้านบนลงมาดีกว่า
ประตูจากด้านบนเดี๋ยวก็เก็บลงมานั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้อยากทำประตูเพิ่มไปก่อนสักหนึ่งอันน่ะ ได้แล้ว ได้ประตูแล้ว แล้วก็แก้วน่าจะพอแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างล่างแล้วอยู่กับคุณหมูกับคุณไก่
อ๋อข้างล่างหมายถึงชั้นใต้ดินใช่เปล่า
ใช่อยู่ที่บ้านใต้ดิน
ตรงนี้ดูเกะกะไปหน่อยนะ รู้แล้ว ถ้าเราเอาก้อนหินวางไว้ ก็จะดูสวยงามด้วยแล้วไม่เกะกะ ต้องทำแบบนี้ วางก้อนหินเป็นทางเข้าไปเลย แล้วก็เก็บดอกไม้นี่ลงไปด้วยเผื่อต้องใช้
มาเร็วเข้า
รอสักครู่ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลย อ่ะ สวยงาม ลงไปแล้วจ้า เป็นไงบ้างพี่ฝน
ตอนนี้อยู่ชั้นใต้ดินแล้ว
นี่ มีปลาให้ฉันกินยังอ่ะ
ปลาอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ตอนนี้ด้านในยังไม่มีปลานะปุ๊กปิ๊ก เดี๋ยวเพกจะไปตักแล้วก็เอาปลามาใส่ไว้ให้ เดี๋ยวทำบ่อใหญ่ๆให้นะ
ใช่จริงด้วยเรายังไม่มีบ่อน้ำเลย
งั้นก็เริ่มทำคราวหน้าได้เลยนะบ่อปลาน่ะ เอาไปไหนหมดแล้ว
คุณไก่เขาออกมานี่
เพกใส่ประตูแล้ว อ๋อพี่ฝนทำอะไรทำปุ๋ยอยู่เหรอ
ใช่พี่ฝนทำปุ๋ยอยู่
เขาออกไปกินเมล็ดพืชแน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนพาเข้าบ้านไปใหม่
มาเพียบเลยคราวนี้ เอาบินได้ด้วย
คุณไก่เขาจะต้องบินได้อยู่แล้วนะ
เขาบินได้อะสิ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราต้องใส่ไว้แบบนี้ ทำอะไรอยู่อะ
ได้ปุ๋ยมาเยอะแยะแหละ
พาคุณไก่เข้ามาเร็วเข้า ถ้าอย่างนั้นเพกพาคุณไก่เข้ามาก่อนนะ คุณไก่ครับ มาทางนี้เลยครับ
นี่งานได้ปุ๋ยมาเยอะเลยคราวนี้เราก็จะได้ปลูกต้นไม้โตเร็วๆ
ดีมากเลย ตอนนี้เพกมีคุณไก่นะ คุณไก่แม่ลูกนะ เต็มไปหมดเลยพี่ฝน
ใช่เป็นครอบครัวคุณไก่แล้วก็ครอบครัวคุณหมูอยู่กันอย่างมีความสุข
ไม่คิดมาก่อนเลยนะ ว่าเราจะสามารถพาเพื่อนๆของเราลงมาข้างล่างแบบนี้ได้ด้วยนะ
ใช่ลงมาได้อย่างปลอดภัยมีอาหารกินเยอะแยะแหละ
ใช่แล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บุยบุย